กราบสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับแอป imarm tv กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และวันนี้นะครับผมอาร์มจะมาทำ reaction เพลงคั่นอ้ายบ่เมานั่นเองนะครับ ซึ่งผมอาจจะพูดชื่อเพลงไม่ถูกเพราะผมแบบยอมรับนะครับว่าภาษาไทยก็ไม่แข็งแรงอะไรขนาดนั้นนะครับร้องเพลงยังเพี้ยนเลยนะครับผมเพลงคั่นอ้ายบ่เมาเนี่ยก็จะเป็นของเจ้ากอล์ฟนะครับ featuring กับเท่ห์ จำปาสัก X เจ้านางนั่นเองนะครับผมจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ช่วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจกันต่อๆไปนะครับ ดูเพลงนี้แล้วไปดูคุยหลังฟังด้วยนะครับผมโอเค ไปดูกันเลยครับ
คั่นอ้ายบ่เมาในคืนนั้น คงบ่ได้กันในวันนี้ คันบ่ตีทองเอาก็บ่ได้เป็นแฟนก็ย้อนเหล้าขาวในคืนนั้นเฮ็ดให้เฮาได้เดินควงแขน ได้เป็นแฟนกัน มาจนฮอดมื้อนี้ก็ย้อนอ้ายเมา
อ๋อ คือถ้าไม่เมาก็ไม่ได้เป็นแฟนกัน น่าจะเจอกันที่ผับนะครับ
JG let's go
คันแม่นอ้ายบ่เมาอ้ายกะคงสิบ่เข้าไปทักคันแม่นอ้ายบ่เมาเฮากะคงสิบ่ฮู้จักคันแม่นอ้ายบ่เมาเจ้ากะคงสิบ่น่าฮักในคืนนั้นดังสวรรค์เฮาฮักกันนั้นมันเป็นเพราะอ้าย
เจ้าใจอ่อนหรือว่าเจ้ามักง่าย ที่ค่อยเข้าไปทักเจ้าก็ยิ้มพร้อม say hi ถ้าในคืนนั้นค่อยบ่เข้าไปทักทายเจ้าก็คงบ่สนใจแต่สุดท้ายเฮาก็เป็นแฟนกัน
เมาในคืนนั้น คงบ่ได้กันในวันนี้คันบ่ตีทองเอาก็บ่ได้เป็นแฟนก็ย้อน
ถ้าไม่ได้ตีทองก็คงไม่ได้เป็นแฟนนะ
ในคืนนั้น
โหดมาก
เฮ็ดให้เฮาได้เดินควงแขน ได้เป็นแฟนกันมาจนฮอดมื้อนี้ก็ย้อนอ้ายเมา โว้ yeah
ลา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 โอ้ขันหมู่อ้ายบ่สวนอ้ายออกไปกินเหล้าขันหมู่เจ้าบ่สวนบ่พาเจ้าออกไปเมาขันในคืนนั้นฝนตกและพายุเข้าอ้ายกับเจ้าเฮาสองคนบ่มีทางที่เฮาสิได้กัน
เจ้าใจอ่อนหรือว่าเจ้ามักง่าย ที่ค่อยเข้าไปทัก เจ้าก็ยิ้มพร้อม say hi ถ้าในคืนนั้นค่อยบอกเข้าไปทักทาย เจ้าก็คงบ่สนใจแต่สุดท้ายเฮาก็เป็นแฟน
เมาในคืนนั้น คงบ่ได้กันในวันนี้คันบ่ตีทองเอาก็บ่ได้เป็น แฟนก็ย้อนเหล้าขาวในคืนนั้นเฮ็ดให้เฮาได้เดินควงแขน ได้เป็นแฟนกัน มาจนฮอดมื้อนี้ก็ย้อนอ้ายเมา
Yeah. พบผมเจ้ากอล์ฟ featuring พี่เท่ห์ จำปาสักครับผม
ลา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 โอ้
โอ้ย มีผู้หญิงร้องนะครับ มาดูว่าท่อนผู้หญิงจะร้องว่าอะไรมั่ง
สรุปว่าอ้ายได้น้องตอนที่อ้ายนั้นเมา ฮักน้องตอนเมาก็คือ
เสียงเพราะมาก
คันอ้ายบ่เมาในคืนนั้น คงบ่ได้กันในวันนี้ คันบ่มอมเหล้าเอาก็บ่ได้เป็นแฟนกันย้อนเหล้าขาวในคืนนั้นเฮ็ดให้เฮาได้เดินควงแขน ได้เป็นแฟนกันมาจนฮอด
พี่เท่จัดไป
อ้ายบ่เมาในคืนนั้น คงบ่ได้กันในวันนี้ คันบ่ตีทองเอาก็บ่ได้เป็นแฟนก็
ย้อนเหล้าขาวในคืนนั้นเฮ็ดให้เฮาได้เดินควงแขน ได้เป็นแฟนกันมาจนฮอดมื้อนี้ก็ย้อนอ้าย
รักเกิดจากความเมาต้นเหตุคือเหล้าทำให้เรามาเจอ มันทำให้ฉันกับเธอได้เป็นแฟนกันจนทุกวันนี้ ก็อยากขอบคุณวันนั้นกับไอ้เหล้าขวดนั้นทำให้ฉันได้มีเธอเป็นแฟนควงแขนถึงแม้จะเป็นเพราะเมา ฉันลองคิดดูดีๆ นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ก็คงเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตให้เราพบเจอ แต่เหล้าก็คือพาหะทำให้ฉันได้มาเจอเธอ อะไรก็ช่างมันเถอะแค่ฉันมีเธอแค่เธอมีฉันก็เกินพอ
ว้าว โอ้สุดยอดว่ะ ผมแบบ คือแบบสุดยอดมากเลยนะครับ แล้วก็โหแบบเฮ้ยผมชอบมากเลยอะถ้าไม่เมานะครับ ก็คงไม่ได้เป็นแฟนกัน ถ้าวันนั้นฝนไม่ตก เราคงไม่ได้เป็นแฟนกัน ถ้าวันนั้นฉันไม่ต่อยท้องเธอ เราคงไม่ได้เป็นแฟนกัน โอเคนะว่าจบไปแล้วนะครับกับคั่นอ้ายบ่เมานะครับ ก็อย่าลืมไปตามดูคุยหลังฟังด้วยนะครับผมโอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ วันนี้นะครับก็สวัสดีครับ